เธอช่างงามกว่าใคร พูดจากใจไม่ได้แกล้งอำ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่นะครับ เป็น ซาวด์การ์ด นะครับ ก็รุ่น F เก้าเก้าแปด นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ ลูกเล่นใหม่ๆ สีสันใหม่ๆในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ตัวสุดท้ายเติมใจหักมัน ผู้บ่าวคนหนาวอ้อมแขนกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนาน เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว กลัวอายเหงาตาย จึงส่งเธอมาพบหน้า ในวันสับสน ให้คนจนจนสบตา ความใช่บ่ได้กังขา แต่เกรงว่า
สวัสดีนะสวัสดี สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นฟังก์ชันของ Voice Over นะฮะ ปีใหม่ปีนี้นะฮะเจอหวานใจกันหรือยังนะครับ คนที่มีคู่นะฮะก็ดีไปนะ สำหรับท่านใดที่ยังโสดนะฮะ เราจะมาโสดข้ามปีกันนะฮะ
เธอช่างงามกว่าใคร พูดจากใจไม่ได้แกล้งอำ ยิ่งกว่านางในฝัน
ก็ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะครับ กับสิ่งที่ได้ก็ถือว่าคุ้มครับ พี่น้องครับ